สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะครูออย คณิตศาสตร์เพิ่มเติมของเรายังคงอยู่ในเรื่องของรูปเรขาคณิตบทที่เจ็ดอยู่ วันนี้เราจะจบเนื้อหาบทที่เจ็ดกันแล้วนะคะ อ่า เด็กๆคะ กิจกรรมของสัปดาห์ที่แล้วเสร็จกันไหมคะ ใครทำไม่เสร็จมีไหมนะ มีใครทำไม่เสร็จมีไหมคะ รูปบ้านตรงนี้กิจกรรมตรงนี้มีคนยังไม่เสร็จมีไหมนะ จัดการตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราไปดูแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด กัน เป็นแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เด็กๆคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย เราจะพูดถึงจุดกับเส้นอีกแล้วค่ะ พูดถึงจุดกับเส้น ขอเขียนก่อนนะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ วันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดให้เป็นรูปหลากหลายตามที่เขากำหนดมาให้แตกต่างกัน อันแรกบอกว่าให้วาดรูปห้าเหลี่ยมค่ะ วาดรูปห้าเหลี่ยมคือใช้จุดนะคะ วาดยังไงก็ได้ให้ได้ห้าเหลี่ยม จุดกับเส้น จุดสองจุดกับเส้นหนึ่งเส้นรวมกันเป็นหนึ่งด้านนะคะ ดังนั้นห้าเหลี่ยมจะต้องมีทั้งหมดห้าด้าน คอยวาดหนึ่งละ หนึ่งด้านละ สองด้านละ สามด้านละ สี่ด้านละ ห้าด้าน ครบแล้ว เห็นไหมคะ แต่ถ้าหนูวาดแบบนี้เช่นจุดนี้มาหาจุดนี้แล้วมาหาจุดนี้ แบบนี้ยังอยู่ในเรื่องของเส้นตรง เป็นเส้นเดียวกันในแนวเดียวกัน เราจะถือมันว่าเป็นหนึ่งด้านนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งด้าน หนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน สี่ด้าน ห้าด้าน นี่ไง ห้าเหลี่ยม ก็คือทำให้ได้ห้าด้านนั่นเอง อีกสองภาพให้เด็กๆลงมือทำเองนะคะ ต่อไปหกหกเหลี่ยมก็คือมีหกด้านถูกไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ๊ะ ได้ละ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างเงี้ยค่ะ ให้แตกต่างกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูก็ได้ แตกต่างจากคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไป ข้อนี้เหมือนเดิม แต่เป็นเจ็ดเหลี่ยม และก็แปดเหลี่ยม คอยจะยกตัวอย่างเจ็ดเหลี่ยมกับแปดเหลี่ยมให้ดู ไม่จำเป็นต้องให้เป็นรูปเลขาคณิตนะคะ เด็กๆก็วาดรูปอย่างไรก็ได้ให้มันมีด้านครบตามที่กำหนด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ขอโทษ อันนี้มีแค่เจ็ด เจ็ด นี้นะคะ ถ้าอย่างแปดก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า พอครบเจ็ดละ ใกล้กับที่กำหนดก็ให้หาไปหาจุดเริ่มต้นเป็นแปด แค่นี้เอง โอเคไหมคะ ถ้าสมมติเจ็ดเหลี่ยมหนูวาดไปเรื่อยๆจนถึงหก พอครั้งที่เจ็ดจะต้องกลับไปหาจุดเริ่มต้นให้ได้ แปดก็เหมือนกัน วาดไปเรื่อยๆจนถึงครั้งที่เจ็ด พอถึงจุดที่เจ็ดหนูจะต้องไปหาจุดที่แปด คือเชื่อมกับจุดเริ่มต้นแค่นั้นเอง ต่อมาตรงนี้หน้า อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเรื่องของแกนสมมาตร แกนสมมาตรก็คือ ส่วนที่พับครึ่งแล้วเท่ากันทั้งหมด เช่นกระดาษ เอ สี่ พับครึ่งก็จะได้แกนสมมาตรละ ใช่ไหมคะ พับครึ่งออกมาก็ได้หนึ่งแกนแบบนี้ เช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยคอยบอกว่าให้เด็กๆวาดรูปอย่างไรก็ได้ ให้มีแกนสมมาตรหนึ่งแกน จะวาดยังไงดีนะ ให้มีแกนสมมาตรเพียงหนึ่งแกน นี่แกนสมมาตรของคุณครู พับครึ่งได้หนึ่งแกนแบบนี้ อีกสองภาพเด็กๆวาดเอง ข้อที่สองกับข้อที่สาม ให้วาดรูปแกนสมมาตรที่มีแกนสมมาตรสองแกน สองแกนคอยขอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วกัน สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะได้แกนนี้แกนที่หนึ่ง ใช่ไหมคะ แกนนี้แกนที่สอง นี่ ต่อไปข้อที่สาม ให้เป็นสี่แกน ขอเป็นสี่แกนก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่ แกนที่หนึ่ง แกนที่สอง พับครึ่งแล้วเท่ากันนะคะ แกนที่สาม แกนที่สี่ นี่ ได้ครบละ วาดไม่เหมือนกัน ภาพต่อไปเด็กๆวาดแบบนี้ได้ไหมอ่ะ อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ ก็ได้ ภาพต่อไปเด็กๆเอามากกว่าได้ไหมอ่ะ นี่ไง เนี่ย ไม่ยาก ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวนอน แนวทะแยง เออ ก็ได้ แค่นั้น ไม่ยากเลยค่ะ ข้อต่อไป ตรงนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของ อ่า มุมเหมือนกันนะคะ มุมเหมือนกัน เขาให้เด็กๆตอบคำถามในตารางนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งเป็นตัว T เห็นไหมคะ มีด้านกี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็แปดด้าน แปดมุม เป็นรูปแปดเหลี่ยม อ่า มีแกนสมมาตรหรือไม่ เป็นแกนสมมาตรไหม เป็น มีหนึ่งแกน ก็คือแกนนี้ นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เป็นรูปตัวอะไร ตัว U นะคะ มีกี่ด้านนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดด้านเหมือนกัน แปดมุมเหมือนกัน เรียกรูป แปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม มีแกนสมมาตรไหม เป็น มีกี่แกนเนี่ย เป็นหนึ่งแกนเหมือนกัน ก็คือเส้นนี้ นี่ เอ่อ ต่อไปข้อต่อไปเป็นตัวอะไร ตัว V มีกี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ด้าน หก มุม เรียกรูป หกเหลี่ยม มีแกนสมมาตรไหม มี มีกี่แกน เด็กๆดู ก็คือแบ่งครึ่งเหมือนกัน มีหนึ่งแกน นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งแกนเนาะ W คอย ไม่ไม่ยกตัวอย่างไปดูที่ x แล้วกัน x นี่นะคะ x นะ ตัว x นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ด้าน สิบสอง มุม เรียกว่า รูป สิบสอง มี กี่แกนเนี่ย ดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่แน่ โอเคไหมคะ ไม่ยากนะ ให้เด็กๆลองมือทำเอง มีจนถึง N เลยนะคะ สองหน้านะ หน้าสุดท้ายกิจกรรมที่สิบสี่ กิจกรรมที่สิบสี่ เป็นเรื่องของแบบรูปความสัมพันธ์ ให้ดูความสัมพันธ์ของภาพนั่นเองนะคะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ตรงนี้ต้องเป็น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม อย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆเติมเองนะ ต่อไปข้อสุดท้ายตรงนี้คอยขออนุญาตอธิบายนิดนึงในข้อสุดท้ายนะคะ มันจะยากนิดนึงเนาะ อ่า เขาบอกว่าให้เด็กๆหาความสัมพันธ์ว่ารูปของจำนวนนั้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่ นี่นะ ครั้งที่ สิบสอง คือรูปอะไร ถ้าเด็กๆจะมานั่งมัวนับเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้นะคะ เราก็ดูเลยความสัมพันธ์ของภาพเนี่ยมันซ้ำกันกี่ภาพคะ ซ้ำกันแค่สามภาพถูกไหม ดังนั้นเราก็นำสิบสองค่ะ หารสาม หารสามได้เท่าไหร่ สาม สาม สี่ สิบสอง ลงตัวไหม ลงตัว ถ้าลงตัวจะอยู่ในตัวสุดท้าย ก็คือภาพสุดท้าย ก็คือสามเหลี่ยม แต่ถ้าเขาถามถึง สิบเจ็ด เราก็เอา สิบเจ็ด หารสาม ได้เท่าไหร่ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สาม หก สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม ห้า สิบห้า เศษ สอง ดังนั้นเศษสอง นี่คือเศษหนึ่ง ตรงนี้คือเศษสอง ตรงนี้คือลงตัว ดังนั้นเศษสองคือตัวนี้ก็จะเป็นรูปวงกลม งงไหม ต่อไป ยี่สิบห้า อ่ะ มา ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หารสาม อ่า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ เศษ เศษหนึ่ง ดังนั้นเศษหนึ่ง นี่ค่ะ เศษหนึ่ง ก็จะเป็นรูปนี้ รูปสี่เหลี่ยม เราจะใช้ตัวเศษเป็นตัวหาคำตอบว่าภาพอะไร แต่ถ้าลงตัวจะคือตัวสุดท้าย อย่างข้อที่สองเนี่ย มีซ้ำกันกี่ตัวเด็กๆดูซิ ซ้ำกันสี่ตัว ก็จะใช้แม่ แม่สี่เป็นตัวหารนะคะ ต่อไปข้อสาม ข้อสามก็เหมือนกัน จะซ้ำกันที่สี่ตัว ก็จะใช้แม่สี่เป็นตัวหาร ดังนั้นเศษหนึ่ง เศษสอง เศษสาม อันนี้ลงตัว อันนี้ก็เหมือนกัน เศษหนึ่ง เศษสอง เศษสาม อันนี้ลงตัว แค่นั้นเองค่ะ ลองฝึกทำดูนะคะ ตรงนี้จะมีออกข้อสอบด้วย จะต้องทำให้ได้นะเด็กๆ ลองฝึก ถ้าใครไม่เข้าใจไลน์หาคอยส่วนตัวก็ได้นะคะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจบบทที่เจ็ดเรียบร้อยแล้ว บทที่เจ็ดออกสอบด้วยนะเด็กๆ ฝึกทำเยอะๆนะคะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ